อันนี้เนี่ยต้องช่วยกันตั้งใจฟังนิดหนึ่งเพราะว่าชาวบ้านเขาเข้าป่าไปนะครับหน้าฝนแบบนี้ไปหาของป่าปรากฏว่าได้ยินเสียงมันเหมือนกับเดือดปุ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 ด
ใครต้มน้ำในป่าเหรอ
มันเหมือนกันกับแบบนั้นเลยแต่ปรากฏมันไม่ได้ดังมาจากใครต้มน้ำมันดังมาจากใต้ดินฮะแล้วพื้นที่ดินแถบนี้อยู่ในบริเวณเขากระโดงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจุดนี้เป็นพื้นที่ภูเขาไฟครับ
เหรอ โอ้
สวัสดีครับสวัสดี ได้ยินเสียงน้ำเดือดจากใต้ดินนะครับลองมาฟังดูเด้อ ตอนนี้อยู่เขา กระโดงนะครับ ตรงเนี้ย เสียงน้ำเดือดจากใต้ดินครับ
จริงอ่ะ
ได้ยินไหมปุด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 
เฮ้ย
เหมือนเวลาเราต้มน้ำอะ
เออเดือดเป็น 100 องศาไหม
แล้วมันดังขึ้นมา จากใต้ดินนะครับคุณผู้ชมมันดังออกมาแบบนี้คุณวีรพลจันศรีอายุ38ปีเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ตอนที่เดินเข้าป่าไปหาเห็ดพร้อมกับญาติอีก5คนด้วยกันเข้าไปเนี่ยความลึกประมาณ
ตรงนี้ครับ ลองช่วยกันฟังดูว่าใช่หรือเปล่า
3กิโลเมตรในพื้นที่ป่าเสียงน้ำร้อนเดือดปุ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 ดมันก็ดังขึ้นมาตอนแรกก็มองหาเสียงว่าเอ๊ะใครเข้ามาตั้งแคมป์หรือเปล่า
ไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ ตรงเนี้ยน้ำชื้นๆ ดินเปียกๆเลยนั่น
แต่ปรากฏไม่ใช่ครับมันดังขึ้นมาจากใต้ดินแล้วถามว่าพี่ทำไมไม่ขุดดูล่ะ
จาก ในป่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
มองหน้ากันละหนึ่ง
ใครจะขุดอ่ะ
มา
ใครอยากขุดเลย
ไม่รู้
โอ
ไม่ก้ล้าขุดเพราะกลัวขุดปุ๊บเกิดมันมีพลังงานสะสมเป็นแบบเหมือนกับน้ำพุร้อนอ่ะ
น่าจะ ห่างจาก
เหมือนแรงดันอะ
บึ้มขึ้น
ประมาณ
พอเปิดไปเจาะรูเข้าแล้วเขาดันปู้ขึ้นมาแบบนี้จะเป็นอันตรายได้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยบริเวณกลางป่าภูเขาไฟกระโดงอำเภอเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์บ่าย
4-5โล
2:40 น. 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับคลิปนี้ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากเลยนะครับโดยเฉพาะชาวเน็ตที่เข้าไปเห็นเนี่ยก็แสดงความกังวลว่าเอ๊ะ บอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ภูเขาไฟใช่ไหม
กลางป่า
ค่ะ
มันเป็นสัญญาณบอกหรือเปล่าว่าภูเขาไฟ
เขากระโดง
จะระเบิด
มันกำลังจะปะทุขึ้นมา
เฮ้ย
เพราะจุดนี้
โอ้ยมันจะมีลาวาเหรอ
มันจริงๆมันเคยเป็นภูเขาไฟมาก่อนแล้วมันก็เหมือนกับหลับไหลมอดไปแล้ว
อืม
ถึงแม้จะดับสนิทแล้วตามหลักธรณีวิทยานะครับแต่ก็ยังมีปากปล่องภูเขาไฟอายุอานามประมาณ 3-9 แสนปี
โอ้โห
ปากปล่องภูเขาไฟจุดนี้ยังคงสภาพดีแล้วก็เป็นปากปล่องภูเขาไฟที่มีอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
อายุน้อยแล้วเหรอคะ
9 แสนปีนี่น้อยแล้วครับ
ยุคนั้นยังมีไดโนเสาร์อยู่ไหมอะ
โอ้ต้องย้อนกลับไป ชาวบ้านเนี่ยก็เลยบอกว่าผู้เชี่ยวชาญช่วยมาดูให้หน่อยได้ไหมอ่ะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านที่เขาไปทำมาหากินบริเวณนี้หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมาสำรวจแล้วชี้แจงกับชาวบ้านหน่อยว่ามันเป็นเสียงที่เกิดจากอะไรกันแน่เพราะหลายคนโยงไปที่คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
ช่วงหลังนี่ดวงขึ้นมากเพราะอะไรหมอปลายเนี่ยทำนายอะไรไว้พูดไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นหมดเลยนะแล้วเกิดตามที่พูดหมดเลย
เป๊ะทุกเหตุการณ์
เนี่ยเคยทำนายบอกว่าจะเกิดภูเขาไฟในประเทศไทยมันปะทุขึ้นมาโดยที่ภูเขาไฟที่ว่านี้อยู่ในพื้นที่ของภาคอีสาน
ฮะ
อุ๊ย
พูดเอาไว้เมื่อ1 เดือนที่ผ่านมาแล้วจุดนี้อยู่ที่ไหนครับ
อีสาน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เออ
หลายคนก็เลยกลัวว่าหมอปลายที่ทำนายแม่นเหลือเกินหลายเหตุการณ์ ไอหนึ่งเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เรื่องของภูเขาไฟระเบิดทางภาคอีสานนี่แหละครับ
อุ๊ย อืมก็ไม่แน่นะ
เฮ้ยแต่ว่ามันประเทศไทยเรามันคือเขาใช้คำว่ามันหลับไปนานแล้วนะ
ภูเขาไฟดับสนิทไปแล้ว
แล้วมันจะมาเกิดงี้ได้หรอ
จะไม่มีการปะทุหรือว่าระเบิดรุนแรงอะไรแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันยังไม่มีคำอธิบายที่ ทำให้ชาวบ้านสบายใจออกมาก็เลยอยากให้ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาเนี่ยเข้าไปดูพื้นที่แล้วก็ช่วยอธิบายกับชาวบ้านหน่อย
ค่ะ คือถ้าถามนาทีนี้ผู้เชี่ยวชาญจะบอกว่าไม่มี
แต่แล้วเสียงมันมาจากไหนล่ะ
นั่นแหละคือคำถาม
เกิดจากอะไร
ปุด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 จากใต้ดินแบบนี้
ค่ะ เสียงมันเหมือนเดือดจริงๆนะคุณผู้ชมมันไม่เหมือนเสียงแบบอะไรเป็นกระทบกันคือเสียงเนี่ยหลายๆอย่างที่เราหลับตาเราจินตนาการเรารู้ว่ามันคืออะไรอ่ะอันนี้ก็คือเสียงที่คุ้นเคยเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบกันอีกที